ผู้หญิงแกร่งที่ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนี่แหละเก่งที่สุดข้อที่หนึ่งคำวิจารณ์หยุดเราไม่ได้ไม่ต้องไปสนใจค่ะที่สำคัญที่สุดคือความมั่นใจของเราส่วนคนที่คอยจ้องจับผิดเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นคนที่ชอบสนใจเรื่องชาวบ้านมากกว่าสนใจจะทำชีวิตตัวเองให้ดีดังนั้นก่อนที่จะมานั่งให้คุณค่ากับเรื่องนี้ให้คุณลองหันกลับไปดูคนที่วิจารณ์คุณก่อนว่าเขาดีพอที่คุณจะเสียเวลาแล้วหรือยังข้อที่สองตนนี่แหละที่จะเป็นที่พึ่งแห่งตนแต่ตนน่ะมันจะมีค่ามากถ้าเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ด้วยดังนั้นวันนี้ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆอย่าไปเที่ยวร้องขอจากใครมากนักพึ่งตัวเองให้ได้เป็นอันดับหนึ่งแล้วเป็นแสงสว่างที่จะนำทางตัวเองให้ได้ทุกคนน่ะต้องต่อสู้ด้วยกันทั้งนั้นแหละต้องฟันฝ่าด้วยกันทั้งนั้นแหละอุปสรรคชีวิตเนี่ยมันมีด้วยกันทุกคนแหละแต่ถ้าเราสามารถให้กำลังใจตัวเองได้ผ่านมันไปได้ด้วยตัวเองมันโคตรน่าภูมิใจมันเท่กว่ากันเยอะเลยค่ะแล้วข้อที่สามหัดปฏิเสธให้เป็นแล้วคุณจะมีความสุขขึ้นคุณต้องกล้าที่จะมีใครสักคนไม่ชอบหรือเกลียดที่หน้าคุณแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง
ฝืน
ทำมันทุกอย่างที่เราไม่อยากจะทำการปฏิเสธให้เป็นมันเป็นศิลปะของชีวิตค่ะเพราะในแต่ละวันเนี่ยเรามีเรื่องที่จะต้องทำเยอะแยะมากเราไม่สามารถทำได้ทุกเรื่องหรอกค่ะแต่เราสามารถปฏิเสธเรื่องที่ไม่สำคัญได้แล้วเอาเวลามาให้กับสิ่งที่สำคัญกับชีวิตคุณ